ใครมีอาการแสบร้อนกลางอก จุกคอจุกท้องเรอเหม็นเปรี้ยว คุณอาจจะเป็นกรดไหลย้อนแล้วนะครับ วันนี้หมอหมีจะมาแนะนำ3อาหารต้องห้ามกระตุ้นกรดไหลย้อนนะครับ ใครไม่อยากเป็นกรดไหลย้อน แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงอาหาร 3 อย่างนี้เลยครับ ข้อที่ 1 ของมันของทอดนะครับ นอกจากของเผ็ดแล้วนะครับ พวกของมันของทอดต่างๆ ต้องหลีกเลี่ยงด้วย เพราะว่าของทอดเนี่ยนะครับ มันจะไปกระตุ้นที่หูรูดที่หลอดอาหารส่วนปลายทำให้ขยายตัวหรือว่าคลายตัวนั่นเองครับ ส่งผลทำให้กรดในกระเพาะไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหาร จนทำให้เรามีอาการแสบร้อนกลางอกขึ้นมานั่นเองครับ ต่อมานะครับข้อที่2ครับนั่นก็คือพวกเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนครับเช่นพวกกาแฟชาเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆ คาเฟอีนก็เช่นกันครับสามารถกระตุ้นกรดในกระเพาะของเราให้ไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารได้ ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงก่อนนะครับสำหรับใครที่มีอาการกรดไหลย้อน ต่อมาข้อที่3นั่นก็คือแอลกอฮอล์นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าสีเหล้าขาวเบียร์ไวน์วอดก้านะครับแอลกอฮอล์ก็สามารถกระตุ้นกรดไหลย้อนได้เช่นกัน ดังนั้นนะครับอาหารที่กระตุ้นเนี่ยครับไม่ใช่แค่ของเผ็ดอย่างเดียวนะครับยังมีพวก 3 ชนิดนี้ด้วย ดังนั้นแนะนำว่าถ้าไม่อยากกรดไหลย้อน แนะนำว่าให้ทานแต่น้อยนะครับใครที่ชื่นชอบความรู้ดีๆแบบนี้ครับกดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยไว้ได้เลย จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพครับ